เอาละครับเข้ามาในส่วนที่สองต่อนะครับ เรื่องคำครับ คำมูลครับคำมูลนะครับ คือคำเดิมนะครับนี่นักเรียนจำได้นะครับที่ไม่ได้ผสมคำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับมีพยางค์เดียวเช่นกาบัวแม่เร็วเหล่านี้นะครับแต่นักเรียนครับแต่คำมูลไม่จำเป็นต้องมีพยางค์เดียวครับเช่นนาฬิกากุหลาบเป็นต้นนะครับ ระวังโดนหลอกนะครับนะ ถัดไปครับคำผสมครับคำผสมคือคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับมาต่อแล้วได้คำที่มีความหมายใหม่นะครับเช่นกากับน้ำนะครับผสมกันกลายเป็นกาน้ำความหมายใหม่เลยนะครับกับข้าวท้องฟ้าครับ เหมือนกันครับนักเรียนเหมือนคำมูลครับคำผสมไม่จำเป็นต้องมีสองคำหรือสองพยางค์เท่านั้นนะครับอาจจะมีคำมูลมากกว่าสองตัวก็ได้นะครับเช่นไม้ขีดไฟ เครื่องซักผ้าเหล่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับคำมูลนั้นจะทำให้เกิดสิ่งที่แยกย่อยเยอะมากเช่นชุดขาวชุดดำชุดนักเรียนน่ะเยอะมากใช่ไหมครับ ถัดไปครับคำซ้อนครับคำซ้อนคือคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับซึ่งจะมีความหมายคู่กันนะครับเอาคำที่คู่กันมาความหมายคู่กันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับมาซ้อนกันนะครับหลักๆจะมีอยู่สามแบบนะครับแบบแรกคือความหมายใกล้เคียงกันครับเช่นบ้านนะครับภาษากลางเรือนภาษาเหนือใช่ไหมครับรวมกันเป็นบ้านเรือนใช่ไหมครับอ้วนตัวใหญ่พีอ่ะอ้วนพีก็กลายเป็นอ้วนพีไปเลยสวยงามเสื่อศาสตร์พวกนี้นะครับแบบที่สองนะครับก็คือความหมายคู่ตรงข้ามเลยนะครับเช่นขาวดำหนักเบาสูงต่ำร้ายดีนะครับหรือคำอื่นพวกพี่น้องอะไรเงี้ยใช่ไหมครับถัดไปครับเอาเสียงครับเสียงเดียวกันครับหรือว่าบางครั้งจะเรียกว่าซ้อนเพื่อเสียงนะครับเช่นวนเวียนชุกชุมบ้าบอลนุ่มนิ่มอะไรน่ารักกันไปนะครับ ถัดไปครับอ่าคำซ้อนครับไม่จำเป็นต้องมีสองคำ มียาวกว่านั้นก็ได้ครับเช่นข้าวยากหมากแพงใช่ไหมครับเนี่ยแหละคำซ้อนถ้วยโถโอชามเลิกงามยามดีเป็นต้นนะครับ ถัดไปครับคำซ้ำครับคำซ้ำคือคำเดียวกันแหละคำนั้นๆเลยแหละตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับโดยเอามาซ้ำกันนะครับเช่นกลางๆเบาๆนะครับนักเรียนจึงสังเกตได้ว่าคำซ้ำเวลาข้อสอบออกก็มักจะมี ไม้ยมกนะครับไม้ยมกนะครับที่ใส่ไว้นะครับ บางครั้งคำซ้ำอาจจะเขียนเป็นภาษาพูดแบบนี้ก็ได้นะครับแดงๆก็เป็นแดงแดงอย่างนี้ก็ได้นะครับนะยกเว้นคำเดียวครับอ่าคำว่านานานะครับเมื่อกี้บอกว่าคำซ้ำสามารถใส่ไม้ยมกได้นะครับแต่นานาห้ามใส่นะครับระวังด้วยนะครับนานาห้ามใส่นะครับ เช่นนานาพันธุ์พวกนี้นะครับเป็นคำเดียวที่ยกเว้นเรื่องไม้ยมกนะครับ ประโยคครับประโยคมีสามแบบครับตามที่นักเรียนน่าจะจำได้คือความเดียวความรวมและความซ้อนครับวิธีแบ่งนะครับนักเรียนก็จะทราบว่าแบ่งเป็นประธานกับกริยาก็จะทราบใช่ไหมครับ แต่คราวนี้บางครั้งบางประโยคนะครับก็จะกลายเป็นภาคประธานกับภาคแสดงเพราะว่าจะมีพวก พวกกรรมหรือว่าคำขยายกริยานะครับซึ่งจะอยู่ในภาคแสดงไปนะครับมาดูที่ประโยคความเดียวครับประโยคความเดียวคือประโยคที่มีกริยาหลักเพียงคำเดียวนักเรียนหาง่ายเช่นน้องประธานไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับก็คือเดินเล่นนั่นแหละนะครับเป็นกริยาหลักไปเลยนะครับประโยคความรวมครับนักเรียนทราบแล้วว่ามีกริยาหลักมากกว่าหนึ่งนะครับซึ่งสองประโยคนะครับเชื่อมด้วยคำสันธานนะครับเช่นน้องไปเดินเล่นหนึ่งประโยคและน้องกลับมาดูทีวีนะครับประโยคแรกและประโยคที่สองเชื่อมกันด้วยคำว่าจากนั้นซึ่งเป็นคำสันธานนะครับถัดไปครับประโยคความซ้อนครับประโยคความซ้อนนะครับประกอบด้วยประโยคหลักและประโยคย่อยนะครับซึ่งมีคำเชื่อมต่อกันนะครับเช่นน้องไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับทีนี้ก็ใส่ประโยคย่อยนั่นคือไม่มีทีวีดู ก็ใส่คำเชื่อมคำว่าที่เป็นน้องไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นที่ไม่มีทีวีดูนะครับ ความสนุกอยู่ตรงนี้ครับ ประโยคความรวมและประโยคความซ้อนหลายต่อหลายครั้งที่เขาจะใช้แสดงเหตุผลนะครับหรือให้มันเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ ถ้าเป็นประโยคความรวมครับเหตุจะต้องมาก่อนผลครับเช่นฝนตกฉันจึงเปียกเห็นไหมครับเห็นเหตุก็คือฝนตกผลคือฉันเปียกนะครับแต่ถ้าเป็นประโยคความซ้อนครับนักเรียนผลจะต้องมาก่อนเหตุครับเช่นฉันเปียก เพราะฝนตกใช่ไหมครับผลก็คือฉันเปียกเลยผลลัพธ์คือฉันเปียกต้นเหตุคือฝนตกนะครับ ถัดไปครับคำสมาสคำสมาสแบ่งออกได้สองชนิดนะครับคือคำสมาสแบบธรรมดาแหละกับคำสมาสแบบสนธินะครับ ซึ่งคำสมาสแบบธรรมดาง่ายๆครับนักเรียนเอามาต่อกันเลยคำแยกง่ายมากเช่นแพทย์ศาสตร์นักเรียนทราบแน่นอนว่ามาจากคำว่าแพทย์กับคำว่าศาสตร์ราชธานีใช่ไหมครับ อุบัติเหตุธนบัตรอ่านนักเรียนเข้าใจนะครับแต่คำสมาสแบบสนธินั้นเอามาเชื่อมกันแล้วแยกยากมากครับ เช่นอรุณกับอุทัยก็เป็นอรุโนไทยเนี่ยบางครั้งนักเรียนเห็นอรุโนไทยนักเรียนก็งงอ่ะมันจะเป็นอรุณหรือโนไทยหรืออรุโนกับไทยนะครับ คำอื่นมีไหมเช่นราชาอธิราชก็เป็นราชาธิราชเลยนะครับซึ่งอันนี้เชื่อว่านักเรียนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าย้ำกันบ่อยมากเลยครับ